อืม มาหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ ได้หยังมาอีก
ปลาแห้งมาขาย
เอ้า
จากน้ำทะเล สามถุงร้อย
สามถุงร้อย
อืมแต่ว่ามันมีสี่ถุงข่อยเสียนำเจ้าร้อยห้าสิบบาท
ว้าย ถุง ถุงนั่นก็ให้โอ้ยแถมรถไปหยังเนาะถุงนั่นเนาะถุงที่สี่
มันแถมบ่ได้เดี๋ยวข่อยรับเพิ่นมา
แถมได้เป็นหยังแถมบ่ได้
ได้ได้ได้ ได้จั่งใดเนี่ยข่อยรับเพิ่นมา จั่งซั้นข่อยเอานำเจ้าสองร้อยมา ลดให้พิเศษ
สามถุงร้อยเจ้ายังมีสี่ถุงเจียวหอดสองร้อย
เอา
เฮ้ย
ร้อยห้าสิบสัน มาลงตัวร้อยห้าสิบไปลดให้เจ้าสุดๆแล้วเอามาไปเฝ้าแล้วลูก
มันถุงละจักบาท
แล้วค่อยขาย สามถุงร้อยนี่มันเลยมีเศษหนึ่งมันบ่
อืม
เลยให้เจ้าไปร้อยห้าสิบนี่นี่นี่สามถุงนี่เลยนี่นี่อยู่พร้อม พิเศษ เอามาแล้วลูกข่อยเฝ้า หมอเขาสิมาอีกแล้ว
โอ้ยเนาะ มือรุ่นจะข้างไว้แม่บอกเขา อือ
การจะได้กินติ
ยังมีเงินอยู่เท่านี้หนึ่งเอ้า
เฮงเฮงหวานอะ แซ่บๆเด้
สามหนึ่งสองสามสี่ สามถุงร้อย สี่ถุงร้อยห้าสิบ ถุงละจักบาทกันแท้วะ สามถุงร้อย ก็เห็นเขาบอกว่าสามถุงร้อยสามสามถุงละสามสิบห้าบาทสามถุงร้อย โอ้ เสียเปรียบอีกแล้วกูเสียเปรียบแม่ค้าอ้วนอีกแล้ว